คือจริงๆนี่เข้าใจความกังวลของคุณเป๋านะแต่ว่าในความเป็นจริงมันก็อาจจะมีการแบบตั้งคำถามในลักษณะว่าหลังจากเพื่อไทยตัดสินใจทำแบบนี้เสร็จเรียบร้อยเนี่ยประเด็นเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นประเด็นอวดอันดับหนึ่งของเพื่อไทยแล้วแหละ
อืม
ที่จะสามารถอธิบายกับประชาชนได้แต่อย่างไรก็ดีคุณเป๋าก็ยังคาดการไว้ส่วนหนึ่งอยู่ดีว่ามันอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะทั้งทั้งที่มันเป็นอันอวดสูงสุดของเขาแล้วนะที่เขาจะทำได้อะ
อืม ใช่ใช่ใช่ไม่ใช่อวดสูงสุดด้วยแต่ว่าเป็นยังไงเป็นบาร์เดียวที่โหนอยู่
เป็นบาร์เดียวที่โหนอยู่
เป็นบาร์เดียวที่โหนอยู่ว่าว่าผมกำลังจะทำเพื่อประชาธิปไตยนะเร่งการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับถ้าเกิดเข้าไปประชุมครม.ปุ๊บอำนาจแบบรวมไทยสร้างชาติแบบบ๊อบมาบอกว่ายังไม่ควรทำเพราะอย่างนั้นอย่างนี้แล้วถ้าหงออีกนะก็ไม่มีอะไรให้โหนละแล้วก็สองวันที่ผ่านมาเนี่ยเสรีสุวรรณภานนท์อีกแล้วนะฮะที่คุณคุ้นนะฮะกิติศักดิ์รัตนวราหะนะฮะ
ฮะ ครับ ครับ
ก็ออกมาบอกว่าจะไม่โหวตเศรษฐาเพราะว่าจะแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยแหละทีนี้สมมติว่าคือเพื่อไทยเนี่ยโจมตีพรรคก้าวไกลมาก่อนหน้านี้อยู่ว่าคุณไม่ยอมถอยเรื่องหนึ่งหนึ่งสองสวมันไม่โหวตเพราะมันอ้างหนึ่งหนึ่งสอง
ครับ
ก็อยากให้ก้าวไกลถอยใช่ไหมทีนี้ถ้าสวมันออกมาอ้างว่าจะไม่โหวตเพราะติดเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยคุณจะถอยหรือเปล่าปกติผมไม่ใช่คนแม่นเศรษฐศาสตร์นะแต่ว่าคุณเศรษฐาเขาก็อัดคลิปออกมาพูดว่าเขาต้องเร่งแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องนะความยากจนเป็นศัตรูผมก็เรียนอย่างนี้ว่ามันเป็นปัญหาจริงทั้งปัญหาปากท้องปัญหาความเหลื่อมล้ำปัญหาเศรษฐกิจอะไรเนี่ยทีนี้ผมคิดว่าโลกทั้งใบอ่ะคือมันตกต่ำไปสุดตอนที่มันเป็นโควิดแล้วตอนนี้มันกราฟมันหักขึ้นเป็นธรรมชาติอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้ลุงยังอยู่นะมันก็จะหักขึ้น
ครับ ครับ
อืม
เพียงแต่ว่ามันจะหักขึ้นไปถึงไหนภายใต้บริบทแบบไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อไทยจะยืนอยู่ได้อะข้อรัฐธรรมนูญเนี่ยมันเป็นตัวชี้วัดไม่ใช่ตัวเศรษฐกิจอ่ะ
อืม
อืม